เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมคัดมาให้แล้วคุณผู้ชมใส่โค้ดลดได้จากนี้นะครับ นี่คือ Redmi Watch ห้า Active ครับ กันน้ำได้ระดับ ห้า เอ ที เอ็ม ครับ ห้าสิบ เมตร ตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็โหมดออกกำลังกาย หนึ่งร้อยสี่สิบ โหมด หน้าจอเขาใหญ่มากโดยปกติ ราคานี้เราจะได้แค่หน้าจอประมาณนิ้วนึงไม่เกินนิ้ว จอ สอง นิ้ว ความสว่าง ห้าร้อย nit เท่านั้นยังไม่พอระบบปฏิบัติการเขาโคตรเร็ว ปกติเราเล่นมันจะเป็นยึกๆยักๆใช่ไหมอันนี้คือคุณดูดิ ผมสไวป์ครับโคตรเร็ว แล้วคุณได้แบรนด์ด้วยนะครับ นี่คือ Redmi ครับ Watch ห้า Active ครับจำชื่อนี้ไว้ดีไปกดซื้อได้ครับ โหมดออกกำลังกายเยอะตัวเครื่องอลูมิเนียมทนทานมาก ๆ ครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ตัวนี้สามารถรับสายโทรศัพท์ผ่านนาฬิกาได้เลยนะครับ ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ออกมาหลายรอบทำงานคู่กับแอป Mi Fitness แสดงโหมดวัดสุขภาพนะครับ อัตราการเต้นหัวใจ ออกซิเจนในเลือด วัดการนอนก็ทำได้นะ เพราะว่าแบตมันค่อนข้างอึดมาก สิบแปด วันทีเดียว กันน้ำระดับ ห้า ที่ เอ ที เอ็ม เนี่ยกันน้ำได้ค่อนข้างลึกครับ ฉะนั้นเวลาเราโดนฝนเนี่ยเหมาะมากสำหรับหน้านี้นะครับ ใส่ล้างล้างมือครับ ใส่สบายเลย คือใส่ไปเลยอ่ะไม่ต้องกังวลนะครับ ราคาแค่นี้นะครับ การทำงานเร็วมากกดเข้าออกกำลังกายครับนี่เห็นไหมเลื่อนแบบลื่นปื๊ดเลยนะครับเนี่ยมีโหมดออกกำลังกายวิ่งกลางแจ้งการเดินนะครับ ปั่นจักรยานกลางแจ้งนู่นนี่นั่นนะครับ เห็นไหมเนี่ยมีเวลาบอกนะครับมีฝีเท้าก้าวไปกี่เมตรนะครับอัตราการเต้นหัวใจวัดแคลอรี่ประจำวันอะไรพวกนี้นะตัวแอปใช้งานได้ค่อนข้างง่ายครับได้ทั้ง iOS และ Android ที่สำคัญครับรองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ แล้วฟอนต์เดียวกับเสี่ยวหมี่ด้วยนะครับ HyperOS ปะเนี่ยไปซื้อกันได้ครับ Redmi Watch ห้า Active ครับคุ้มมากๆครับตัวนี้